ครับอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรสูงเนินนะครับ วันนี้มีผลไม้นะครับ มาช่วยชาวเกษตรกรจำหน่ายที่สหกรณ์การเกษตรสูงเนินนะครับ ประมาณ สาม ตันนะครับ มีเงาะแล้วก็มังคุดนะครับ ราคาส่งออกเลยนะครับ ผลไม้เกรด A คัดพิเศษนะครับ ตอนนี้ส่งออกไม่ได้ก็มาช่วยชาวเกษตรกรนะครับ วันนี้เงาะขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ถ้ายกกล่องกล่องเท่าไหร่
กล่องละสองร้อยค่ะ
อันนี้กล่องละสองร้อยเนาะ
กล่องละสองร้อยมี
เก้ากิโลแปดกิโลครึ่ง
วันนี้มาแปดกิโลครึ่งค่ะ
แปดกิโลครึ่งนะครับ
แปดกิโลกับเก้ากิโลครับ
อันนี้เป็นของอะไรครับเนี่ย
เก้ากิโล
ของเราเชื่อมโยงกับสหกรณ์การเกษตรมะขามจำกัดจันจันทบุรีครับผม
จันทบุรีเนาะ อันนี้เราสูงเนินมาช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นโครงการกระจายสินค้าของกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านอธิบดีพิเชษฐ์วิริยะพาหะครับ เป็นผู้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร คือสหกรณ์ต้นทางก็คือทางจังหวัดจันทบุรีเนี่ยของเราเป็นปลายทาง ปลายทางคือรับรับกระจายมังคุดกับเงาะนะครับ
ครับผม
แต่แต่ที่จริงรัฐบาลเนี่ยจะช่วยเหลือในมังคุดกับลำไย แต่เงาะก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันได้ครับ
ครับผม
ครับ
อยู่กับพี่อะไรครับเนี่ย
อันนั้นฮะ
อยู่กับพี่อะไรครับ
ผมเป็นผอ.กลุ่มเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ธนสารปทุมวิงครับ ซึ่งดูแลภาพรวมของธุรกิจสหกรณ์ทั้งจังหวัดครับ
ครับผม
อันนี้ก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาช่วยกระจายผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ได้ไปทานของที่มีมีคุณภาพ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือในช่วงมาตรการโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับผม
ครับผมเป็นบรรยากาศนะครับอยู่กับคุณการจำหน่ายนะครับ
ครับ ครับ
สินค้านะครับเกษตรนะครับ ช่วยพี่น้องในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ที่สหกรณ์การเกษตรสูงเนินนะครับ ประมาณสามโมงเช้านะครับก็เชิญนะครับ ตอนนี้ก็จัดเรียงอยู่นะครับ ของดีนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับสามตันนะครับ ให้พี่น้องชาวสูงเนินนะครับ ได้มาใช้บริการนะครับ ซื้อของบริโภคจากสวนโดยตรงนะครับ จากกลุ่มเกษตรกรนะครับ จันทบุรีนะครับ